อยากถามน้องๆว่าคิดว่าเรื่องไหนที่ทำให้เพื่อนเนี่ยแตกหักกันได้มากที่สุด ระหว่าง เรื่องของการรักคนคนเดียวกัน ชอบคนคนเดียวกัน หรือ เรื่องเงิน และสุดท้ายการโกหกมี3ตัวเลือกให้เลือกค่ะ
สามหัวข้อนี้เสียคิดว่า อะไรเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่สุด
การชอบคนคนเดียวกันค่ะ
เคยไหม เคยปิ๊งหนุ่มคนเดียวกับเพื่อนไหม เคยแล้วตอนนั้นมันมีวิธีการเคลียร์ยังไงไม่ให้ผิดใจหรือ
ยอมเสียสละให้เพื่อน
ยอมเสียสละทำไมต้องยอมเสียสละให้เพื่อนด้วยอะ
ไม่อยากทะเลาะกับเพื่อนด้วยค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วเพื่อนได้คุยกับเขาไหม
ได้คุยค่ะ
แล้วได้คบกันไหม
คบค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีอย่างนี้ก็ดี
งั้นแสดงว่าเวลาที่เราชอบใครสักคนเราต้องดูก่อนไหมว่าแบบเพื่อนก็ชอบเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ตัวแทน สาวเพศสองอีกสักหนึ่งคนจะมีมุมไหนบ้างไหมครับผมที่จะนำเสนอ
ค่ะ อยู่ตรงไหนคะ มาเลยมาเลย
อ้าวป้าบ้า โอ้มาเชิญข้างหน้าเลยเชิญข้างหน้าเลย
ดาวมหาลัยนี้ดูทับ
เอ้า
นานาครับสเปคเป็นยังไงครับสเปคของนานา
เออนะก็ไม่เยอะมากก็สูงขาวตี๋หล่อรวยค่ะ
โอ้โห
ออกมาครบเลยยากๆทั้งนั้น
ไม่เยอะเนาะ สวยเลือกได้เนาะ
ค่ะ
อ่ะ
คนเราต้องมีความมั่นใจไว้ก่อนนะครับผมโอ้น่ารักนะครับคุณเป็นเรียกว่า กระเทยอบอุ่นนะครับเนี่ย
ให้เรียกว่าอึมแซบค่ะ
อึมแซบนะครับผม
เรื่องเพื่อนกับเรามีอะไรที่เคยผิดใจกันเรื่องใหญ่ๆบ้างไหม
การโกหกมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
การโกหกเนี่ยร้ายแรงมากสำหรับหนูนะความคิดของหนู
ตอนนั้น หนูมีประสบการณ์จริงๆมาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งไหมว่าเคยโดนโกหกเรื่องอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึก
ค่ะ
เราแบบนัดอย่างนี้อ่ะนางก็บอกอุ๊ยแม่ไม่สบาย
อ่า
อ่ะเราก็เชื่อไงอ่ะแม่ไม่สบายโอเค
ค่ะ
ไปเที่ยวกับผู้ชายอ่ะ เฮ้ย
ไปเที่ยวผู้ชายทิ้งเพื่อน
ฉันเพื่อนแกโกรธมากตอน
โกรธมากถ้าเป็นทางกลับกันหนูนัดกับเพื่อนเอาไว้แล้วมีผู้ชายแซ่บๆมาชวนหนูไปเที่ยวหนูจะเลือกใคร
พูดเลยค่ะไม่เทเพื่อน
โอ
ไม่เทค่ะ
้ ยังไงก็ต้องไปกับเพื่อน
แน่นอนต้องไปกับเพื่อน
แต่เอาผู้ชายไปด้วย
ถูกต้อง
ไม่เท
การจะตอบพอดีการจะตอบพอดีว่าเอาไปด้วย
อันนี้เหมาเลยรวมหมดมาด้วยกัน
คือ เราไม่เทเพื่อน
ค่ะ
แต่เราไม่ทิ้งผู้ชายแน่นอนครับผม ความเป็นเพื่อนสำคัญกว่าผู้ชายใช่ไหม
ใช่อ่ะสมมติเราแบบอนาคตเงี้ย เพื่อนอ่ะอยู่กับเราตลอดเลยนะ
อ๋อ
กับแฟนอ่ะคือแบบ เลิกอ่ะยังไงมันแบบยิ่งเราเป็นแบบอย่างนี้เรายิ่งสวยๆอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกที่ดีกว่าถูกไหมถูกไหม อ่ะ
ชอบคนคนเดียวกัน
ค่ะ
หนูว่าเรื่องนี้เฉยๆอ่ะสมมติเพื่อนเราบอกว่าชอบอ่ะโอเคพรุ่งนี้ฉันกินตอนเช้าแกกินตอนเย็น
โอ้โห
โอ้โห
สมมติอ่ะชอบเราอ่ะเพื่อนไปอ่ะชอบเพื่อนเราอ่ะเราถอย
น่ารักอ่ะ
สวยจริงๆสวยจริงๆน้องนานา
ฟังดูแล้วคือรักเพื่อนมาก
อ่ะลองม
มอง ปีหน้าแนะนำให้สมัคร The Face Season 4
ดูท่ายืน น่ารักน่ารักสวยๆสะบึมอารมณ์มาก
ตูนและแตงโมเนี่ย
อย่าร้ายกับเอิ่มแซ่บ
นี่
<laughs>